วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Altis บวกรุ่นปี 2026 รถซีดานที่ยังคงรักษาชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม Corolla เป็นชื่อที่อยู่คู่ตลาดมานานและในเวอร์ชัน Altis บวกปี 2026 นี้ Toyota ได้พัฒนาให้รถดูทันสมัยขึ้น หรูขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ เมื่อมองจากภายนอก Toyota Corolla Altis บวกปี 2026 ให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียบหรู เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมซึ่งช่วยเพิ่มความดุดันและความทันสมัยให้กับตัวรถอย่างชัดเจน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติ ช่วยให้ภาพรวมของรถดูสปอร์ตแต่ยังคงความสุภาพในแบบรถซีดาน ด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรู เส้นสายตัวถังที่ลากยาวจากด้านหน้าจรดด้านหลังช่วยให้รถดูเพรียวและมีความไหลลื่น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ในรุ่น Altis บวกช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ซุ้มล้อที่ออกแบบอย่างลงตัวทำให้รถดูมั่นคง ขอบกระจกและมือจับประตูตกแต่งด้วยโครเมียม เพิ่มความหรูหราในแบบที่ลูกค้าในกลุ่มนี้ชื่นชอบ ด้านท้ายของ Corolla Altis บวกรุ่นปี 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียวยาวและเชื่อมต่อกัน ทำให้รถดูมีความกว้างและมั่นคงมากขึ้น กันชนหลังออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ดูหรู ไม่เยอะจนเกินไปภาพรวมของดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกสุภาพ ทันสมัยและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ทันทีถึงการยกระดับคุณภาพวัสดุและการออกแบบ แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์ที่ดูเรียบ สะอาดตาและทันสมัยวัสดุที่ใช้เป็นแบบนุ่มในห่อลายจุด เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่าย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียงการใช้งานลื่นไหลและตอบสนองได้ดี หน้าปัดแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล ให้ข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจน และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ พวงมาลัยออกแบบให้จับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งของ Corolla Altis บวกเน้นความสบายเป็นหลักเบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับขี่ระยะไกลเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะที่กว้างขวาง ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้สบายแม้จะเป็นผู้โดยสารรูปร่างสูงห้องโดยสารโดยรวมเงียบขึ้นกว่าเดิม ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางผ่อนคลายมากขึ้น ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกตำแหน่งที่นั่ง พื้นที่เก็บของภายในรถมีให้ใช้งานอย่างเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วช่องเก็บของข้างประตูหรือคอนโซลกลาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Altis บวกปี 2026 เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและใช้งานง่ายคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริดให้เลือก เครื่องยนต์ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและยังคงความเงียบและความเรียบเนียนในขณะขับขี่ สำหรับรุ่นไฮบริดจุดเด่นอยู่ที่ความประหยัดน้ำมันและความเงียบในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการจราจรในเมือง ระบบสามารถสลับการทำงานระหว่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังได้รับการปรับจูนให้เน้นความนุ่มนวล การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาขับง่ายเหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ยังคงให้ความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ระบบช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดี ช่วยให้การขับขี่บนถนนขรุขระยังคงสบาย ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Altis บวกมาพร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงในรุ่นสูงอาจมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ในเรื่องของราคา Toyota Corolla Altis บวกปี 2026 จัดอยู่ในกลุ่มซีดานระดับพรีเมียม ราคาอาจสูงกว่าคู่แข่งบางรุ่นเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาจากคุณภาพความทนทานค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง และมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Altis บวกปี 2026 คือรถซีดานที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เน้นความสบายความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือไม่ได้หวือหวาเกินไป แต่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีและมั่นใจ เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ดูดี ขับง่ายประหยัด และใช้งานได้ยาวนาน Corolla Altis บวกรุ่นนี้ ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง